สวัสดีค่ะ พี่ธรารดา มีสุธานะคะ ปัจจุบันพี่อยู่ที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช พี่เปิดสถานตรวจสภาพรถอยู่ที่ทุ่งสงค่ะ ก็เปิดมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ รายได้ก็มีเงินหมุนก็ประมาณ สองถึงสาม แสนต่อเดือนนะคะ ก็ในการทำธุรกิจนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถเห็นอนาคตได้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น บางทีด้วยวิกฤตของโควิด ด้วยวิกฤตของเศรษฐกิจหลายๆอย่าง เอ่อ รายได้เรามันก็ drop ลงไปบ้างอะค่ะ พี่เลยเคยคิดว่าจะหาอะไรมาเสริมอีกตัวหนึ่งให้มันเป็นรายได้ที่มั่นคงขึ้นนะคะ เอ่อ ก็ต้องขอบคุณพี่อุสาและก็พี่หน่องนะคะ ที่เป็น upline ที่อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ แนะนำพี่ให้รู้จักกับ Getmore ค่ะ ก็ขอลองสินค้าก่อน ก็พี่ลองตัวแรกเคยเลยคือลิชชี่ เพราะว่าพี่เป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้หนักมาก โดนฝุ่นไม่ได้เลย น้ำมูก น้ำตาไหลเลยอะค่ะ แล้วพอพี่ลองลิชชี่ไปขวดหนึ่ง พี่รู้สึกว่า พี่ดีขึ้น พี่กวาดบ้าน พี่ไม่ต้องใส่แมส ไม่ต้องปิดแมส พี่ พี่ไม่จาม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวไฮยาเซรั่มของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าริ้วรอยมันตื้นขึ้น เพราะพี่ก็ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ปีนี้นะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ไปงานศพเลยค่ะ แล้วเดินเข้าไปแล้วบอก น้องก็บอก พี่ พี่ผ่องมาแต่ไกลเลยนะพี่ พี่ไปทำอะไรมา เห็นพี่เลยบอกว่าเนี่ย พี่ใช้สินค้าของ Getmore มีตัวเซรั่มแล้วก็ตัวลิชชี่ แล้วก็มีตัว เอ่อ เอติต้าอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่พี่ทานอยู่ประจำเลย วันละซองสองซองทุกวันเลยค่ะ มันเห็นผลชัดเจนมาก พี่ก็เลยชอบมาก แล้วก็โทรหาพี่สาพี่หน่องเลยพี่ หนูจะทำธุรกิจกับพี่แล้วนะ เอาจริงๆเลยพี่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าบริษัทไหนเลยนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ พี่เปิดใจ Getmore เพราะสินค้าค่ะ สินค้าดี และเราเข้ามาในธุรกิจเราได้มาฟังแผนการตลาด เราได้มารู้จักกับผู้บริหาร ซึ่งเขาน่ารักทุกคน และเขาทำธุรกิจตัวนี้จากความรัก ความเข้าใจของเขาที่เขาบริหารธุรกิจมาหลายๆปีอะค่ะ พี่ก็เลยมั่นใจในธุรกิจ Getmore ตัวนี้ค่ะ ประทับใจหนึ่งเลยคือโค้ช โค้ชสอนดีมาก เปิด mindset ให้ความรู้หลายๆอย่าง แล้วก็ชอบท่านรองเป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่พี่ดูแล้วท่านมีความจริงใจน่ารักอะค่ะ เป้าหมายของพี่นะคะ ก็อยากจะสร้างทีม อยากจะช่วยคน อยากจะไปแนะนำสิ่งที่ดีให้กับคนที่ต่อๆไปให้เขาได้มีรายได้ ให้เขาได้มีสุขภาพที่ดี ให้เขามีอาชีพที่มั่นคงอีกอาชีพหนึ่งอะค่ะ พี่ก็เลยมีความตั้งใจว่าจะทำสถานที่ของพี่ให้เป็น center แรกของภาคใต้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้ให้เกิดผู้นำอีกเยอะๆเลยอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง ถึงแม้ว่าคนที่ไม่มีงานทำก็ตาม แต่ถ้าเรามีอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างหนึ่งให้ช่วยรายได้เราให้มันเพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงให้กับกระเป๋าเงินเราดีขึ้น เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเรามั่นคงขึ้น มีความสุขขึ้น ให้พ่อแม่เราสบายขึ้น เป็นมรดกของลูกหลานเราได้อะค่ะ โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานในอนาคตนะคะ